MG HS ขายแล้วที่ประเทศอังกฤษ แล้วก็เตรียมเข้าไทยแน่นอนครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาเจาะสเปคให้เพื่อนๆดูเลยว่ามีอะไรบ้าง รอบก่อนเราเห็นทีเซอร์มาแล้วเนาะแล้วเราก็มาวิเคราะห์กันรอบนี้นะครับ บอกเลยว่าเห็นภาพคันจริงทั้งคันเลย ตอนนี้ MG ปล่อยภาพมาทั้งคันแล้วครับ ซึ่งน่าสนใจสุดๆไปเลย ไปดูหน้าตาของ MG HS Generation ที่ 2 กันครับ ภาพหน้าตรงจะเห็นว่าฝากระโปรงอย่างที่บอกนะครับว่ามีเส้นสายที่ดุดันมารับกับโลโก้พอดีเป๊ะเลย บอกได้เลยว่าสวยงามสุดๆไปเลย กระจังหน้าเป็นแบบกริลสีเงินแบบนี้ครับ ดูเข้ากันดีเลยนะ ไฟหน้าเรียวยาวแปลกใหม่สำหรับ MG เหมือนกันครับ แบบนี้ ด้านท้ายนี่โคตรสวยเลยครับ สุดพิเศษเพราะว่าเป็นเส้นแบบชัดเจนมากเป็นไฟ LED ที่เป็น 3 มิติแบบมีลวดลายเป็นเอกลักษณ์ครับ และไฟยาวทั้งแถบด้วยนะครับ รุ่นนี้แจ่มขึ้นมาก ๆ เลยนะครับ บอกเลยว่าโฉมใหม่มันล้ำสุดๆ เบาะภายในโทนจะสีดำแล้วก็มีปีกของเบาะเนาะที่โอบรับคน แต่ก็ดูไม่สปอร์ตเท่าตัวเดิมเนาะเบาะแต่ดูดีครับ จอภายในก็เป็นจอยาวแบบชิ้นเดียวแบบนี้เลยครับ ดูหรูหรามากจริง ๆ ที่จริงจะเป็นแบบ 2 จอแต่มันติดกันเนาะจอละ 12.3 นิ้วนะครับ มิติตัวถังคันนี้นะครับ มีความยาวอยู่ที่ 4,655 มิลลิเมตร กว้าง 1,890 มิลลิเมตร สูง 1,634 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,765 มิลลิเมตรครับ ง่ายๆว่าใหญ่กว่าเดิมในทุกมิติเลยก็ว่าได้ครับเพื่อนๆ เรามาดูส่วนที่สำคัญก็คือขุมพลังดีกว่าครับ คันนี้ที่เปิดตัวนะครับจะเป็น 2 รุ่นเนาะ ก็คือรุ่นแรกเป็น 1.5 เทอร์โบ เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตรพ่วงเทอร์โบ พละกำลังอยู่ที่ 169 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 275 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะ หรือว่าเป็นเกียร์อัตโนมัติที่เป็น DCT 7 จังหวะครับ ระบบขับเคลื่อนล้อหน้าเนาะ และอัตราเร่ง0ถึง 100 km ต่อชั่วโมงใน 9.4 วินาที ถ้าเป็นธรรมดาก็ยังไม่แรงเท่าไหร่เนาะ และก็จะมีรุ่นที่เป็น Plug-in Hybrid บ้านเราน่าจะได้ตัว Plug-in Hybrid มาครับ จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 พ่วงเทอร์โบเหมือนกัน พละกำลังที่ 142 แรงม้า ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 92 แรงม้าครับ ก็คือรวมกันแล้วก็จะได้ 210 แรงม้า แบตเตอรี่ขนาด 24.7 กิโลวัตต์อาว พร้อมกับระบบเสียบปลั๊กชาร์จ หรือว่าเป็น PHEV นั่นเองครับ อัตราเร่ง0ถึง100 นะครับ ภายใน 6.8 วินาที และวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ 120 กิโลเมตรแล้วครับ WLTP ด้วยนะหน่วยวัดอะ่ะ ก็คือใครแบบไปทำงานระยะทางไปกลับไม่เกิน 120 เนี่ยคือไม่ต้องใช้น้ำมันสักหยดเดียว แล้วก็แถมเวลาขึ้นเขาหรือว่าไปเที่ยวก็สามารถใช้น้ำมันร่วมกับไฟฟ้าได้ไม่ต้องกลัวชาร์จช้าด้วยนะครับ และแน่นอนว่าคันนี้มีกล้องรอบคัน 360 องศา มี MG Pilot Package ที่มาพร้อมกับระบบลดความเร็วอัตโนมัติ แล้วก็จะมีระบบที่ตรวจจับคนเดินท้องถนนแล้วก็จักรยานได้ด้วย มีระบบรักษารถให้อยู่ในช่องจราจร พร้อมกับหน่วงพวงมาลัยกลับก็คือดึงกลับนั่นเอง ระบบเบรกอัตโนมัติขณะถอยจอดในมุมอับ ก็คือถ้าถอยไปเจออะไรก็จะเบรกได้ด้วยนะครับ ระบบแจ้งเตือนว่าตรวจพบยานพาหนะในขณะที่กำลังเปิดประตู อันนี้ก็ดีนะครับ อย่างผมขับรถอยู่เราเปิดประตูเราอาจจะไม่ได้สังเกตเนาะแบบถ้ามีรถมามันก็จะแจ้งเตือนเราก็จะยังไม่เปิดก็จะลดอุบัติเหตุที่แบบมอเตอร์ไซค์ขับมาใกล้เราแบบนี้ได้ดีมากเลยนะ ตอนนี้ที่ประเทศอังกฤษขายแล้วนะครับ MG HS หน้าใหม่คันนี้เป็นรุ่นเบนซินเทอร์โบราคาอยู่ที่ 24,995 ปอนด์หรือ 1,148,000 บาทครับ และรุ่น PHEV Plug-in Hybrid ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 33,995 ปอนด์หรือราวๆ 1,562,000 บาทครับ ในไทยก็รอกันได้เลยครับ ผมว่าไม่ปลายปีนี้ก็ต้นปีหน้าน่าจะมาไทยแล้วนะครับ ในไทยเราก็อาจจะเหลือแค่ PHEV ถ้ามาขายแบบเดียว และเพื่อนๆสนใจอยากให้ MG เอามาขายทั้ง 2 รุ่นเลยไหม แต่ข่าวว่าจะมา PHEV เนาะก็ต้องรอติดตามดูต่อไปครับ ยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ก็มีข่าวสารเกี่ยวกับตัวใหม่ล่าสุดของ MG เลยนะ MG HS PHEV วันนี้ก็สวัสดีครับ